ที่นี่เป็นที่ที่ใครหลายคนอาจจะรู้จักแล้ว หรืออาจจะยังไม่รู้จัก เป็นที่ที่เราเลือก เพื่อให้ใครหลายๆคนที่อยากได้ดู ที่นี่คือศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก คุณรู้ปะทริปเนี้ยเราจะไปไหนกัน <laughs> เราไปให้อาหารสัตว์กันดีกว่า
อันนี้พี่แอร์อันนี้น้องจ๋า
และตอนนี้เราก็มีผู้ร่วมอุดมการณ์ที่มาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ไปเที่ยวนะครับ
อันนี้คือน้องน้องปิงครับ
พอดีเรามีแผนที่จะไปกางเต็นท์สักหนึ่งคืน
เจ้าของร้านเขาบริจาคมาอีกสองถุงแล้วเนี่ย
ที่จังหวัดใกล้ๆนครนายก
คนติดตามตอนนี้ถ้าขาดสองหมื่นก็ครบสามล้านใช่ไหม
แต่ก็นึกขึ้นได้ ไหนๆก็ไปกางเต็นท์แล้วนี่หว่า
ไม่มีหรอก
ทำไมไม่หาอะไรทำให้มันสนุกสนุกหน่อย และมีประโยชน์ ก็เลยหาไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอกิจกรรมหนึ่ง โดยการบริจาคอาหารสัตว์ป่า เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ เพิ่งเคยรู้นะเนี่ย ก็คือการบริจาคอาหารให้กับสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ หรือเนื้อสัตว์หรือโครงไก่ ให้กับศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่ง คือศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งเนี่ย ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ยูไปกับใคร ไปกับใคร
เป็นเส้นทางเดียวกับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก
ไปกับเอ
ซึ่งที่นี่ครับเป็นสถานที่ดูแลฟื้นฟูสัตว์ป่าที่ถูกนำมาเก็บรักษาไว้ที่เป็นของกลางคดีความผิด
จักรยานใช่ไหม
เกี่ยวกับการค้าสัตว์ป่าและสัตว์ป่าไว้ในครอบครอง
ปั่นได้ไหม
ฮะ
ปั่นได้ไหม
ไม่จะถึงกี่โมง
หมายถึงที่นู่นนะมีให้ปั่นไหม
ไม่แน่ใจไง ผมไม่เคยไปเลยเวลาเปิดใหม่
และการเดินทางของผม
มาเล่นน้ำเนี่ย
นั่นแหละครับ สองล้อคู่ใจ
อยู่ไหน
ด้วยความอินดี้ของผมอะ
เล่นน้ำอยู่
ชอบ ชอบขับมอไซค์ <laughs> แล้วก็ได้เวลาออกเดินทาง เจ็ดโมงพอดี ผมเป็นคนหนึ่งนะ ที่ชอบออกเดินทางโดยขับมอไซค์ เพราะมันมีความสุขดี ได้มองสองข้างทาง ได้รับลมเต็มๆ ก็นั่นแหละครับ ความสุข ทำไปเถอะ ไม่ได้เดือดร้อนใคร ถึงแม้มันจะร้อนบ้าง ฝนบ้าง แล้วก็ปวดตูดบ้าง แต่มันก็มันดีนะ อืม ลืมบอกไปเลย ว่าลานกางเต็นท์ที่ผมมากางเนี่ย ชื่อเดอะแคมป์ เดอะแคมป์นครนายก แต่จะบอกทุกคนนะ ว่าหมุดของแคมป์เนี้ย มันจะไปสิ้นสุดที่หลังวัด แต่ไม่ต้องตกใจนะ มันจะมีป้าย แล้วก็ขับตามป้ายไป ก็จะถึงลานพอดีเลย ลานที่เนี่ยดีอย่างนะ หญ้านุ่ม มีน้ำให้เล่น แล้วก็มีมะยงชิดให้เก็บกิน หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้เรากับน้องๆก็กางเต็นท์เสร็จแล้ว เป็นมันเป็นไงบ้างความรู้สึกการกางเต็นท์ ร้อน
เลยครับ เปียกยันไข่
และกิจกรรมเราต่อไปก็อ่าเราจะมีการไปบริจาคอาหารให้กับเหล่าสัตว์สัตว์ป่าที่ ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
หมาไม่หลบให้เราเลย
แล้วเจอกันครับ
คุณเห็นอะไรไหม สองข้างทาง ป่าไม้เขียวชอุ่ม มันโคตรมีความสุขเลยว่ะ ความสุขใครความสุขมันนะครับ <laughs>
สวัสดีครับพี่
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
นี่ก็เอาอาหารไปครับพี่โอเคครับ
ก็จะมีพี่ๆก็เตรียมรอ ช่วยเอาของลงจัดเรียง พี่ๆเขาก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เพื่อเก็บไว้ แต่ผมว่ารูปที่พี่เขาถ่ายแปลกๆไหม เหมือนผมว่าทำผิดอะไรสักอย่างเลยปะ <laughs>
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
อันนี้ป๋าชื่ออะไรครับผม
ชื่อชนะคุ้มทอง
อ๋อ ศูนย์ที่นี่มันก่อตั้งมานานไหมครับป๋า
ปี ห้าห้าห้า
อ่า มันก็เป็นสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้ว ที่นี่มีสัตว์เยอะเลยใช่ไหมครับป๋า
ประมาณสองพันสามร้อยกว่าชีวิต
แต่ก็หลายชนิด
หลาย
ส่วนมากเป็นสัตว์ป่าที่ เจ็บป่วย
ส่วนมากเป็นของกลางของกลางก็ตัดแก้ไข
อืม ของกลางที่แบบว่าจับพวกลักลอบอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ พวกค้า
แล้วก็มากักกันที่นี่
เอามาไว้ที่นี่เพราะมันปล่อยไม่ได้เลยเขาเลี้ยงแต่เล็กแล้ว
ดูแล โอ้โห ถ้าปล่อยไปก็ไม่เหลือ <laughs> ดูแลตัวเองไม่ได้ คนมาบริจาคเยอะไหมครับป๋า
มาเรื่อยๆบางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็ยังพอได้อยู่
แล้วได้บริจาครับเป็นเงินไหมครับที่นี่ไม่ได้รับก็คือรับเป็นอาหารอย่างเดียว
เป็นอาหาร
ก็มาเป็นรอบก็คือ มาบริจาคไว้ก็จะเก็บไว้แล้วก็เอาที่เราเตรียม
ก็จะเป็นวันต่อไปนะมาวันเนี้ย
อืม
ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้
แล้วถ้าบริจาค
พอวันใช้เยอะ
อืมถ้าบริจาคนี่เราต้องโทรมาก่อนไหมหรือว่ามาได้เลย
ก็มาได้เลยครับก็
อ๋อ
ซื้อผักซื้อข้าวซื้อ อาหารสุนัขอะไรเงี้ยพวกผักก็ทุกอย่างได้หมด ก็มีอยู่เสือที่กินโครงไก่กินขาหมูกิน แล้วก็ จอก
พูดถึงถ้าบริจาคก็ช่วยได้เยอะเนอะ
ก็ ก็ได้นะได้ช่วยเหลือก็ยัง ก็ได้อยู่เพราะสัตว์มันมา แทบทุกวันมาเรื่อย เพิ่มขึ้นเรื่อย ผม ครับผม
แล้วก็ถึงเวลา ที่พี่ๆจะให้อาหารแก่สัตว์ป่า ก็คืออาหารที่ได้จากเราไปแหละครับ จากคนที่ไปบริจาค และวันที่ผมไปก็จะมีน้องกลุ่มนักศึกษาที่เป็นจิตอาสาที่มาช่วยพี่ๆเขาดูแล ช่วยบรรเทาความเหนื่อยของพี่เขาไป นิดนึงก็ยังดี อืม มีอีกอย่างนึงนะครับที่ผมลืมบอกไป ที่นี่เขาไม่รับบริจาคเป็นเงินนะครับ เขาจะรับเป็น อาหารอย่างเดียว
ให้อย่างนี้ ให้อย่างนี้นะดูนะดูนะอันตรายนะ
เมื่อเห็นน้องๆให้อาหาร แต่เสือก็ยังไม่กิน ดูว่ามันคิดว่า เอ๊ะ อาหารมันจะยืนอยู่ข้างนอก
เฮ้ยโยนทีละตัวดิ
<laughs>
เข้าไปใกล้เขา เขาจะไม่กินจนกว่าเราจะไป
และวันก่อนกลับ ผมกับน้องก็ได้แวะ อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
เราจะเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ
และผมก็ขอจบทริปนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีก คอยติดตามกันดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ